สวัสดีค่ะนะคะ พบกับคุณครูสมฤทัยศรีหมื่นนะคะ กับวิชาวิทยาศาสตร์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ในหน่วยที่1กันเลยนะคะ ก็คือ การเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวค่ะ ทีนี้ไปดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะคะ ไปเลย let's go นะคะวันนี้เราจะเรียนเรื่อง ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในเรื่องของการสังเกตนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ เป็นสิ่งจำเป็นนะคะสำหรับ การเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ เรียนไปเพื่ออะไร เรียนไปเพื่อช่วยให้เราเนี่ยมีความรู้นะคะ ได้อย่างเป็นระบบนะคะ และมีความถูกต้องนะคะ ซึ่งทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์แบ่งออกเป็น2ขั้นนะคะ แล้วก็14ขั้นตอน แต่วันนี้เอามาเพียงแค่1ขั้นตอนนะคะ1ทักษะนะคะ เป็นขั้นทักษะพื้นฐานนะคะสำหรับ เด็กที่จะต้องเรียนรู้ในวิชาวิทยาศาสตร์นี้นะคะ เรามาดูนะคะว่าเราเรียน ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในเรื่องของการสังเกตเนี่ย เราจะได้อะไรนะคะ แน่นอนนะคะ ได้อะไรคะ เราจะได้ในเรื่องของการอธิบายในเรื่องของการสังเกตได้นะคะ เราจะจำแนกการสังเกตได้นั่นเองนะคะ แล้วก็จะได้เป็นคนช่างสังเกตมากยิ่งขึ้นนะคะ ทำงานสมองเราก็จะทำงานอย่างเป็นระบบนั่นเองค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะไป ต่อกันเลยนะคะ โอเค ทีนี้ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะมาเริ่มนะคะ เล่นเกมจับผิดนั่นเองนะคะ ครูนะคะจะให้นักเรียนเนี่ยลองจับผิดภาพนะคะ ระหว่างภาพทางด้านซ้ายมือกับขวามือนั่นเองนะคะ โดย มี อะไรนะคะ โดยที่ให้นักเรียนจับผิดภาพนะคะ พร้อมบอกครูมานะคะว่ามีตรงไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวลองมาเริ่มกันเลยเนาะ มีใครหาได้บ้างแล้วไหมคะ มองไปปุ๊บแล้วหาได้เลยมีไหมเอ่ย นะคะ ซึ่งตอนนี้ครูเห็นแล้วนะคะ มีตรงไหนคะ มีตรง ตานะคะ มีตรงไหนอีก หางเห็นไหมคะหางฝั่งซ้ายเป็นสีขาวนะคะ ฝั่งขวามือครูเป็นสีเหลืองนั่นเองนะคะ มีอะไรอีกไหมคะ ก็คือตรงขานั่นเองนะคะขาฝั่งซ้ายจะยื่นยาวออกมานะคะแล้วก็ขาฝั่งขวาเราเนี่ยจะทำไมคะ สั้นลงไปนะคะ หมดยังเอ่ย หมดหรือยังคะ ยังไม่หมดนะคะ ยังมีอะไรอีก ต้นไม้นั่นเองนะคะต้นไม้นะคะฝั่งซ้ายมือมี4ต้นฝั่งขวามือมี5ต้นนั่นเองนะคะ นักเรียนคิดว่าเราจะผิดภาพกันหมดอย่างคะสรุปเราจะผิดได้ภาพกี่ตำแหน่งคะ แล้วก็ฝั่งซ้ายมี ไม่มีเครื่องหมาย กระบาดกับเครื่องหมายคำถามนั่นเองนะคะ รวมแล้วเป็น5แห่งนะคะก็คือตา ขา ต้นไม้ แล้วก็เครื่องหมายกระบาดกับเครื่องหมายคำถามนั่นเองค่ะรวมแล้วเป็น5ที่นะคะ ทีนี้เราไปต่อกันเลยค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆได้ฝึกทักษะเบื้องต้นแล้วก็คือการสังเกตโดยใช้อะไรเอ่ย ตาเรานั่นเองนะคะเรามาดูกันค่ะ ทักษะการสังเกตนะคะเป็นทักษะที่ต้องใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้หรือเราจะเอาหลายๆอย่างมาใช้ในการ ค้นหาข้อมูลก็ได้นั่นเองนะคะ ประสาทสัมผัสทั้ง5เรามีอะไรบ้างก็ได้แก่ ตา หู จมูก ลิ้น และก็ผิวกายค่ะ โดยเพื่อค้นหา และบอกรายละเอียดของสิ่งของต่างๆที่เราจะสังเกตนั่นเองโดย คนที่ใช้ทักษะสังเกตห้ามลงความเห็น เด็ดขาดนะคะ ไปดูทักษะการสังเกตอันแรกเลยค่ะคือ ตา นะคะตาเรานี่ภาษาอังกฤษคือ eye นะคะตาคือ eye นะคะ ใช้ในการมองเห็นนะคะ มองไปปุ๊บเราสามารถรับรู้ได้เลยนะคะเราสามารถแยกออกได้เลยนั่นเองนะคะวงกลมนะคะ สี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ สี่เหลี่ยมนะคะวงกลมนะคะ สีแดง สีดำสีขาวเป็นต้นนะคะใช้ตาในการมองเห็นต่อมาก็คือ หูเราใช้หูในการทำไมคะ ฟังเสียงนะคะเราใช้หูในการฟังเสียงนะคะภาษาอังกฤษคือ ear ear นะคะเราใช้หูในการฟังเสียงนะคะ ฟังเสียงแยกเสียงไม่ว่าจะเป็นเสียงสัตว์นะคะ ต่อให้เป็นสัตว์ชนิดเดียวกันก็คือจำพวกนกใช่ไหมคะแต่เขาจะมีเสียงเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะก็คือนกกาก็จะร้องก้า ก้า กาใช่ไหมคะ นก ขุนทองนกอะไรเขาก็จะร้องแตกต่างกันไปนะคะเสียงนกแล้วแต่นะคะชนิดของเขานั่นเองนะคะต่อมาจมูก จมูกนะคะก็คือภาษาอังกฤษก็คือ nose nose นะคะ nose ก็คือจมูกนั่นเองนะคะ จมูกมีหน้าที่ในการทำอะไรคะนักเรียน มีหน้าที่ในการดมกลิ่นนะคะตอนนี้ช่วงสถานการณ์โควิดนะคะหรือเราเรียกกันว่าโคโรนาไวรัส 19 นะคะนักเรียนคนใดยังมีจมูกที่ได้กลิ่นอยู่นะคะก็ โอเคเนาะสำหรับใครที่จมูกไม่ได้กลิ่นนะคะก็พยายามหาสมุนไพรหรือหาอะไรลองดูนะคะเพราะว่าบางทีก็อาจจะเป็นหวัดเนาะอาจจะไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะก็ลองดูแล้วกันเนาะจมูกมีหน้าที่ในการดมกลิ่น แน่นอนนะคะดมกลิ่นนะคะแยกกลิ่นเราใช้ประสาทสัมผัสในการใช้จมูกนะคะ กลิ่นนะคะดมนะคะกลิ่นเหม็นกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นฉุนกลิ่นอะไรต่างๆก็ว่ากันไปใช่ไหมคะต่อมาค่ะต่อมาก็เป็นประสาทสัมผัสที่4และ5นะคะก็คือ ลิ้นนะคะภาษาอังกฤษคือ tongue tongue นะคะภาษาอังกฤษ ลิ้นในการรับรสนั่นเองนะคะมนุษย์เราเนี่ยจะมีลิ้นในการรับรสก็คือ เปรี้ยวเค็มหวาน แล้วก็เผ็ดนะคะเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดนะคะโดยลิ้นของเราเนี่ยจะมีต่อมใช่ต่อมในการรับรสนะคะ เพื่อรับรสนั่นเองนะคะ และก็ ประสาทสัมผัสสุดท้ายเลยคืออันที่5ก็คือ ผิวสัมผัสหรือผิวกายนะคะโดยครูใช้รูปมือก็คือ hand นะคะ โดยใช้รูปมือก็คือ hand นั่นเองนะคะโดยการสัมผัสอาจจะใช้จับแตะสิ่งของต่างหรือว่าสิ่งของต่างๆเนี่ยมาโดนผิวหนังเรานั่นเองนะคะว่ามีลักษณะเป็นยังไงนิ่มยืดหยุ่น แข็ง ขรุขระผิวขรุขระผิวเรียบ เราก็จะใช้ อวัยวะ ผิวกายเป็นต้นนะคะ ทีนี้ ครูจะทบทวนอีกรอบนึงนะคะก็คือว่าอะไรคะนักเรียนทักษะการสังเกตนะคะเป็นทักษะอย่างแรกที่นักวิทยาศาสตร์ต้องมีนะคะก็คือใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5นะคะใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5นะคะมีอะไรบ้างได้แก่ตา หู จมูก ลิ้น และผิวกายนะคะ5ทักษะนี้ในทักษะการสังเกตนะคะ โดยครูก็จะมี คลิปนะคะให้นักเรียนได้เข้ารับชมนะคะ มาดูกันเลย เป็น นะคะนักเรียนก็เข้าไปรับชมได้เลยนะคะครูฝังคลิปไว้ให้นะคะ ก็ จบนะคะสำหรับ การเรียนออนไลน์ในวันนี้นะคะ สำหรับนักเรียนที่ เรียนไปแล้วนะคะก็พยายามนะคะ เก็บความรู้นะคะตรงนี้ไว้นะคะเอาไปใช้ในการสังเกตนะคะหรือเราจะได้เป็นเด็กนะคะ ที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ในอนาคตก็ได้นะคะเราเอาหลักการนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ